พูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะที่ได้ร่วมงานกับ Shopee
ครับวันนี้นะฮะก็มาแชร์ประสบการณ์กับเวย์โปรตีนบูเบอรีนของพี่นะครับให้กับแฟนๆที่แบบดูผ่านทาง Shopee Live อยู่นะครับใช่ครับ
อย่างตัวเรามีแผนทำธุรกิจเพิ่มอะไรกับ
รู้สึกดีฮะ
Shopee ด้วยไหมคะ
จริงๆตอนนี้ มีเป็น plan ทำพวกร้านอาหารกับ pub and restaurant มากกว่าครับใช่ครับ
อย่างอ่าเครื่องมือไหนที่เราใช้บ่อยๆคะใน Shopee อะไรอย่างเงี้ยส่วนมาก
หมายถึงเวลาพี่ช้อปปิ้งอะเหรอโอ้โหพี่ซื้อแทบทุกชนิดเลยตั้งแต่ที่เปิดขวดผ้าอ้อมลูกผ้าห่มผ้าขนหนูโต๊ะโซฟาพัดลมคือทุกอย่างซื้อจาก
ใช่ใช่
Shopee หมดเลยใช่ครับ
อ่ะฝากหน่อยพี่เพชรจ้าเชิญชวนคนมาช้อปปิ้งใน Shopee
ก็สำหรับใครก็ตามที่เอ่อ ยังไม่เคยนะครับได้ลองช้อปปิ้งออนไลน์นะครับคุณจะรู้ว่ามันเปิดประสบการณ์มากนะครับเพราะว่าตัวผมคนนึงแหละที่แต่ก่อนชอบเดินช้อปปิ้งแต่พอมารู้จักกับการช้อปปิ้งออนไลน์ผ่าน Shopee แล้วเนี่ยโอ้โหไม่ไปไหนเลยยิ่งก่อนนอนเนี่ยนะครับกิจวัตรประจำวันคือไม่ว่าจะของเล่นลูกนะครับของใช้ตัวเองของใช้ในบ้านซื้อจากช้อปปิ้งได้หมดนะครับก็ลองดูครับมันสะดวกสบายมากจริงๆครับ
จ้ะ
ค่ะ
อ่าความรู้สึกพี่เพชรจ้าหน่อยจ้ะตอนนี้ชีวิตครอบครัว
พี่จ้า
ชีวิตครอบครัวแหละฮะก็เลี้ยงลูกครับผมตอนนี้พี่ก็โฟกัสไปทางไทก้าอาม่าแล้วก็
ค่ะ
business ของตัวเองใช่จัดเต็มช่วงนี้จัดเต็ม
อืม
ในในแง่ของเรากับนิวเคลียร์ตัวพี่เพชรจ้า move move on ยังไงบ้าง
ก็มันก็ค่อยๆอะนะใช่ก็เอ่อเขาเรียกว่าตอนเนี้ย ต่างคนก็อยากทำอะไรก็ก็ทำไปคือมันไม่เกี่ยวกันละอ่ามันเกี่ยวกันแค่เป็นเป็นพ่อกับแม่ของไทก้าแค่นั้นเอง
อืม
ความสัมความสัมพันธ์ประมาณนี้มันมันมันยากไหมครับกับการที่เราจบกันแล้วแต่ก็ต้องดูแลลูกด้วยกัน
ใช่ จริงๆก็ไม่ยากนะถ้าเกิดว่าเราเราเราไม่ได้ทะเลาะกันมันไม่มีอะไรยากเลยแต่เพียงแต่ว่ามันก็จะ ไม่คุ้นไม่ชินมากกว่าไม่คุ้นไม่ชินแต่ ก็ใกล้จะชินละเพราะมันก็นานพอสมควรละใช่ครับ
ช่วงนั้นมันมีเซบ้างไหมคะพี่เพชรจ้า
เซเหรอฮะ อ่าก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะ เออเออ เออมีเออเออไปแวบแวบหนึ่งใช่
แต่คนก็อยากรู้สาเหตุนะครับพี่ว่าทำไมถึงเราตัดสินใจที่จะต้องแยกทางกัน
อ่าอีกแล้ววนลูปกลับมาเรื่องเดิมอีกแล้ว คือไอ้สาเหตุเนี่ยมันไม่มีเลยพี่ก็เคยบอกไปแล้วนะแต่ถ้าอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายๆจริงๆมันแทบไม่มีคำตอบเลย ผมเคยนั่งคิดนะว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนบอลเอ่อแมนยูจะรู้ว่าแมตช์ ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย แมนยูแพ้วอตฟอร์ด สี่ศูนย์ เพราะอะไร พวกคุณตอบได้ไหมครับตอบไม่ได้ชีวิตคู่ของผมก็เหมือนกันคือ
อืม
เราจะไปโทษไอ้โรนัลโดเหรอไม่ใช่หรือโกวะถึงได้แพ้ไป
อืม
สี่ศูนย์ หรือผู้จัดการทีมคือมันมีหลายองค์ประกอบมากในกิจกรรมที่มันเป็นหมู่คณะแบบเนี้ยเออครอบครัวก็คล้ายๆกันคือแบบ มันตอบไม่ได้จริงๆว่าไอ้ความผิดพลาดนั้นมันมาจากตรงไหนอืมถ้าเปรียบเทียบเป็นฟุตบอลแมตช์นั้นเนี่ยก็ นั่นอ่ะเขาแพ้ไปก็เราก็ไม่รู้ว่าสรุปมันพลาดที่ใคร
อืม
แล้วก็ไม่สามารถไปโทษได้ด้วยนะ
ค่ะ
ว่าเอ้ยโกโกเล่นไม่เก่งหรือไม่ใช่เขาทำเต็มที่เขาแล้วหรือโรนัลโด เอ่อไม่ฟิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเราไปโทษอะไรไม่ได้เลยแต่มวลรวมมันจบออกมาตรงนั้นมันก็ต้องยอมรับสภาพน้ำใจนักกีฬาตรงนั้น
อย่างเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยค่ะคนมักจะมองอ่าคนมักจะไม่เข้าข้างฝ่ายชาย
ครับผม
คนอาจจะมองว่าเราแบบ เป็นฝ่ายผิดเจ้าชู้หรืออะไรยังอะไรยังไม่สิ้นใจอะไรประมาณเนี้ยพี่มันเป็น
โอ้ย
เออ
เอ่อ ถ้ามองว่าเจ้าชู้เหรอโอ้ผมนี่ระดับพระแล้วนะ จริงๆตั้งแต่แต่งงานนี่ผมนี่คือระดับเลเวลเป็นพระแล้ว
เออ
นะครับคือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเจ้าชู้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือโสดแล้ว อ่าหลังจากนี้จะกลับไปเป็นแบดบอยเนี่ยผมมีคอนเซปต์เลยคือกูกลับมาแล้ว
อ่า
นะครับก็คือชัดเจนนะครับว่าเอออยากทำในสิ่งที่ทำได้
อ่า
ในเมื่อเออมีโอกาสแล้ว ก็เอาให้มันเต็มที่ไปเลย ไม่ต้องกัก
เออ
ใช่
กระแสสังคมกระแสคอมเมนต์นี่มันกระทบจิตใจเราบ้างไหมพี่
จริงๆมีแต่คนให้กำลังใจนะ นะครับแต่ว่าอาจจะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่แบบ ก็เหมือนพวกหนูแหละคือเฮ้ยเลิกกันเพราะอะไรวะ คือเรามาอ่านเออ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเออคือเราไม่สามารถจะย้อนกลับไปได้ว่า มันเพราะอะไรอ่ะเออแต่มันเป็นการตกลงกันว่าเออเฮ้ยตรงนี้มันสวยสุดนะ
อืม
มุมนี้มันสวยสุด เรายังแบบยิ้มให้กันทุกวัน
อืม
ใช่มันมันมันผ่านมาได้ด้วยดีใช่
การการแบ่งเวลาการทำหน้าที่พ่อแม่ล่ะครับพี่ต้าตกลงกันเรียบร้อย
วัน
ใช่ใช่คนละครึ่งเลย คนละครึ่งเลย แล้วก็เดี๋ยวไทก้าก็จะเข้าโรงเรียนแล้วครับมกรานี้ก็ก็จะง่ายขึ้น
น้องน้องดูเข้าใจไหมคะกับการที่แบบเดี๋ยวไปคุณคุณพ่อคุณแม่วันนี้วันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมผมว่า มันเป็นจังหวะพอดีนะ
อืม
จังหวะที่แบบว่าตอนที่เขาเด็กๆอ่ะเขาจะแบบ นอนกับแม่
อืม
เออแบบ มาจะไม่มีควบผมเข้าไปด้วยผมจะนอนหน้าห้องน้ำ ไอตอนนั้นน่ะเพราะว่าผมอ่ะเวรผมเลี้ยงไทก้าเนี่ยคือหกโมงเช้า
อ่า
ถ้าผมต้องมาอยู่ในห้องที่เขาร้องไห้ทั้งคืนเนี่ย พอถึงเวรผมหกโมงเช้าผมเลี้ยงไม่ไหว
อ่
เพราะว่า แม่เขาจะมารับช่วงตอนบ่ายโมง
อ่า
เพราะฉะนั้นผมถ้าผมไม่ได้นอนอ่ะผมไม่ไหวผมก็จะไปนอนหน้าห้องน้ำเพราะฉะนั้นลูกก็จะเรียนรู้ว่า เวลานอนก็จะนอนกับใครคนใดคนหนึ่ง
อืม
อ่าใช่
แล้วในส่วนของบ้านก็คือยังอยู่บ้าน
ใช่ใช่ตอนนี้นิวก็ยังอยู่ที่บ้าน
แต่เห็นบอกว่าพี่นิว
แต่เขาอ่ะมีซื้อคอนโดกับเตรียมสร้างบ้านที่บ้านคุณพ่อเขาไว้แล้ว
ย้ายออก ถ้าอย่างนั้นมันก็ทำให้ยิ่งห่างกันถ้าสมมติเขาย้ายออกไปแบบมีบ้านใหม่มีคอนโดใหม่
ใช่ครับผมก็หย่ากันแล้วมันก็ต้องห่างกันมันเป็นธรรมดาคือมันจะมาติดกันไม่ได้ละ อ่ามันคือมันจะมาพ่วงกันก็คือเรื่องลูกเท่านั้น
เออ
แต่ชีวิตใครก็คือก็ต้อง ดำเนินต่อไป
ถ้าสมมติการเลี้ยงลูกก็ต้องแบ่งกันใหม่ครับว่า
ไม่ต้องแบ่งกันใหม่หรอกก็เราแบ่งกันแล้วไง ใช่เพราะว่าบ้านนิวกับบ้านพี่มันใกล้กันมาก
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเวลาไปโรงเรียนเนี้ย ก็ไปส่งด้วยกัน
อืม
เออแล้วก็กลับก็ไปรับด้วยกัน
อืม
ใช่แต่เพียงแต่ว่าพอกลับมาแล้วเขาก็อยู่บ้านเขาผมก็อยู่บ้านผม อ่า
ช่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาการทำหน้าที่เป็นพ่อกับแม่กับเทียบกับตอนที่เป็นสามีภรรยามันเหมือนหรือต่างกันไหมครับพี่ครับ
หมายถึงยังไงนะ
หมายถึงว่าแบบว่าพอเป็นพ่อกับแม่หรือสถานะมันเปลี่ยนไปแล้วกับตอนที่ตอนที่เราเป็นแฟนเป็นภรรยากับสามีกับตอนนี้เป็นแค่พ่อกับแม่ไงมันการทำหน้าการต่างๆมันเหมือนกันไหมความรู้สึกการต้องคุยกันการปรึกษากันหรืออะไรแบบนี้
อืม อ๋อ เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนเลย คือ แต่ก่อนพี่จะอ่า ไม่ค่อยมีปากเสียง
อืม
จะแบบ ไม่รู้อะก็คือตามใจเขาอะ
อ่า
แต่ตอนเนี้ยคือพี่ก็จะเลี้ยงในสไตล์พี่
ค่ะ
ใช่คือ มันก็แฟร์ๆอะ
อืม
ใช่
แล้วการงองแงก็จะมากขึ้น
หมายถึงใครงอแง
เราเราเราแบบเราก็จะเราก็จะมีวิธีการของเรา
ของแบบของไทยน้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะไทก้าก็จะรู้ว่า พ่อเป็นยังไงคือถ้าเป็นในอดีตอะไทก้า อาจจะรู้ว่าพ่อเขาอาจจะเป็นคนนุ่มนิ่มด้วยซ้ำ เข้าใจป่ะ
ตามใจ
จะรู้สึกว่าเออ คุณพ่อเพชรจ้าเนี่ยเป็นคุณพ่อที่แบบนุ่มนิ่มอ่อนโยน
อืม
อ่าแต่จริงๆอ่ะพ่อเป็นสายแบบเถื่อน แต่พ่อก็ พ่อไม่เคยแสดงออกมาใช่แต่หลังจากเนี้ยก็คือเขาก็จะโตมากับพ่อที่เป็นเป็นพ่อเขาจริงๆใช่
กลัวลูกปรับตัวไม่ทันไหมพี่
อ่า
ถ้าเราไปถึงเออเถื่อน
ไม่นะเพราะว่าพี่ก็หยอดหยอดให้ตลอดนะหยอดให้เล่นรถเล่นมอไซค์ เล่นของเล่นผู้ชายพูดกับเขาก็แบบ อ่าแมนแมนอ่ะแมนแมนใช่ใช่
อ่ะอย่างอย่างเมื่อกี้บอกว่ากูกลับมาแล้วแล้วมีเข้ามาเข้ามาหรือยัง
ใช่
มีมาหรือยังฮะ
คะ
อะไรนะฮะ
มีเข้ามาหรือยังคะ
มีเข้ามาหรือยังที่บอกว่ากลับมาแล้ว
มันรวดเร็วเลย
อ๋อกูกลับมาแล้วเหรอ
เออ
ไม่มี หมายถึงว่าไม่ได้เรื่องผู้หญิง
อ่า
แต่หมายถึงว่าแบบกลับมาสู่วงการแล้วเออเพราะตอนนั้นก็คือเลี้ยงลูกก็พยายามที่จะแบบ
อ่า
ไปทำธุรกิจอื่น เพื่อที่จะไม่ค่อยมารับงานในวงการ
อ่า
นึกออกไหมเออเพราะแบบว่าอยากจะโฟกัสแบบอ่ะบริหาร
ค่ะ
business เราอยู่ที่บ้านได้ทำ YouTube อยู่ที่บ้านได้
อืม
แต่ถ้าเกิดไปถ่ายรายการถ่ายทีวีอะไรเงี้ยบางทีมันกินเวลาทั้งวัน
อ่า
ไม่สามารถทำได้ แต่ตอนนี้ไทก้าเข้าโรงเรียน พี่ก็สามารถรับงานได้ละ
อ่า
ครูกลับมาแล้วความหมายนี่คือในวงการบันเทิงไม่ได้ว่ากลับมาแล้วแบบเพชรจ้าคนเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
วงการบันเทิงแล้วก็ วงการบันเทิงนี่หมายถึงทุกอย่างที่มีเรื่องบันเทิงเลยนะฮะ
อ่านั่นแหละฮะ
คือทุกที่ที่มีเรื่องบันเทิงผมมาไปได้หมดแล้ว
อ่า
อ่า
ใช่แต่ก่อนคือไม่ได้ไปเลย
อ่า
ใช่
แต่สาวๆก็ยังไม่มา
ยังไม่มาแต่จริงๆผมไม่นั่งคิดดู
อ่า
ผมก็คงไม่มีเวลาให้หรอก ถ้าเกิดมีสาวๆเข้ามานะ เพราะว่าคำนวณละชีวิตช่วงที่เราตื่นไม่ใช่นอนเนี่ย ผมมีประมาณเก้าชั่วโมง
อืม
เออก็ทำงานตีให้เลยทำงานน้อยๆเลยสามชั่วโมงเหลือหก
อ่า
ลูกกินข้าวสองมื้ออีกสองชั่วโมง เหลือสี่เล่นฟิตเนสอีกสองชั่วโมง ไปดูแม่อีกครึ่งชั่วโมง นั่นน่ะหมดแล้ว
อ่า
จริงๆถ้าจะเปิดใจให้ชีวิตคู่อีกครั้งหนึ่งน่าจะใช้เวลานานเลยไหมคุณจ้าสำหรับเรา
โอ้โหพูดไปเหมือนขี้โม้เปล่าไม่รู้นะ
อ่า
แต่คือผมไม่อยากมีแล้ว
อ่า
ผมไม่อยากมีแล้ว ใช่ ผมผมไม่อยากมี
ไม่อยากมีครอบครัวแล้ว
ใช่ ไม่อยากมีแล้ว
แต่แต่อย่างอื่นค่อยว่ากัน
แต่ถ้าแต่ถ้าแบบ
ความรักอยากมี
มีคนมาคุยให้แบบ สดชื่นอย่างเงี้ยเหรอ เออเออเออเอาเอา ถ้ามีคุยแล้วสดชื่นเอา
ไม่แต่งงานไม่ผูกมัดไม่เป็นครอบครัวอะไร
อ่า
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคือ ไม่เอาแล้วคือผมรู้ว่า
เพราะลูกด้วยไหมคะ
ชีวิตคู่อ่ะมันยากยากนะ มันยากมันไม่หมูเหมือนที่เราเคยเข้าใจอ่ะว่า ฉันรักเธอเธอรักฉันแล้วมันก็ อ่าเป็นอันนาเอลซ่าออกมาสวยหรูแบบเออมันเออมันไม่มีว่ะเออหรืออาจจะมีแต่คู่อื่น
อ่า อืม
คู่อื่นที่เขาแบบว่า เคมีตรงกันจริงๆอะไรเงี้ยเออ
ฟังดูเหมือนพี่เข็ดกับแบบชีวิตคู่ความรักไปเลย
เข็ดไหมไม่เข็ดนะ เพราะว่า น้องนิวเขาก็เป็นแบบผู้หญิงที่น่ารักที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอ
อืม
แล้วก็เป็นเป็นแม่ที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นไม่เข็ด แต่เพียงแต่ว่า เฮ้ยเราจั่วใครมาสักคนหนึ่งแล้วจะอยู่กันแบบโดยไม่ทะเลาะกันเลยเนี่ยมันยาก
อืม
เออก็แล้วก็ขี้เกียจขี้เกียจทะเลาะกับคนอื่น
ค่ะ
ก็คือการใช้ชีวิตคู่มันยาก
ยาก ใช
อืม่
อ่าหลังจากนี้ก็เต็มที่
อ่ะค่ะปลอมไอปลอม
ใช่
ปลอมไอจีค่ะ
โดนปลอมให้ยังไง
อ๋อไอจีปลอม โอ้ ไอ้นี่มันกลับมาก่อนผมอีกนะ
อ่า
คืออิน
เควิน
ไอเควินยังเนี่ย
อ่า
คือมีหลายอันมากแล้วไม่ได้แบบไปโกงอะไรคนอื่นนะ ไอคนเนี้ยที่ เอฟ ซี มาฟ้องผมอ่ะ
อ่า
ชอบไปจีบผู้หญิง
อ๋
ชอบไปจีบผู้หญิงแล้วก็ไปยืมเงินผู้หญิง
อืม
ใช่ เนี่ยเขาทำกับเหยื่อหลายคนมาก คือมีคน direct มาหาผมเยอะมาก
กับคนไทยเหรอคะเขาไปหลอก
หลอกทั้งคนไทยคนอินโดฟิลิปปินส์แบบเยอะและได้ตังค์ไปเยอะมากด้วย
แล้วมีคนเชื่อด้วย
ใช่ชื่อว่าเป็นผม
ใช้เขาใช้ชื่อว่าเควินแต่ว่าใช้หน้าพี่เพชรจ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช้หน้าหน้าผมแล้วก็เป็นลูกด้วยนะ
อ๋อ
ผมก็เลยไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ การที่เรามีลูกติด เอามันมีเสน่ห์เหรอวะ
มีเสน่ห์
เหรอวะทำไมต้องเอาเอารูปเราที่อุ้มลูกไปหลอกผู้หญิงด้วยวะ
อ่า
นึกออกไหมทำไมไม่เอารูปเราเดี่ยวๆไปหลอกวะ
อืม
อะไรเงี้ยเราก็ไม่ get ตรงนี้เหมือนกัน
จัดการยังไงครับพี่เพชรจ้า
คือผมถามกับคนที่เดือดร้อนเขาบอกเขาก็ปิด ไอ จี หนีไปละ
อืม
แต่เดี๋ยวมันก็มาใหม่ ผมอะแจ้ง report ไปทาง Instagram หลายครั้งละหลายหลาย หลาย ไอ จี ละเขาก็ไปไปแล้วก็ก็หายไปไปลบอันนู้นสร้างอันใหม่อะไรเงี้ย
อืม อืม
อยากอยากมีความรู้สึกว่าจะจับให้ได้จับตัวเลยไหมคุณเจจ้า
คือเขาเป็นคนต่างชาตินะ
อ๋อ
ใช่เราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากประจานเขาผ่าน Instagram เรา ใช่
ก็คือแจ้งแบบเตือนภัยไปละกัน
ใช่ใช่เราเตือนผ่าน Instagram เราแล้วก็ส่ง report ไปทาง อ่า Instagram ที่ต่างประเทศอะครับ
อืมอืม
กลับมาอีกก็ report กันต่อไปถ้ากลับมาอีก
ใช่ ทำอะไรไม่ได้จริง
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะพี่จ้าค่ะ
ๆโอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปเสิร์ช